ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะฮะแล้วการที่จะแต่งให้สวยงามเนี่ยโอ้มันก็เป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองเนาะมันจะดีกว่าไหมฮะถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนชุดเดรสของเราเนี่ยไปตามกระแสแฟชั่นได้แบบดังใจนึกคือนึกได้อย่างใจว่าเราอยากได้ชุดของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นสีสันไหนเป็นลวดลายไหนเนี่ยแล้วเราเนรมิตด้วยการดีดนิ้วไปขึ้นมาได้จริงๆตอนนี้โลกเรามีชุดแบบนั้นให้เลือกใช้แล้วนะครับผมเป็นชุดที่ผลิตจากบริษัทที่เราคุ้นเคยกันนะไม่ว่าจะเป็นที่ทำกันในสาย tech ก็คือ Adobe ฮะไม่ใช่เอาดีเฉพาะทางด้าน tech อย่างเดียวละเขาทำชุดออกมาด้วยแต่จริงๆก็คงจะโชว์ความสามารถในทางเทคโนโลยีของเขานั่นแหละน่าจะเป็นชุดนะที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยผู้ใส่เนี่ยอยากที่จะ เปลี่ยนลายชุดเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถสั่งการผ่าน Wi-Fi หรือ Bluetooth เนี่ยเข้าไปที่ชุดที่สวมใส่แล้วก็เปลี่ยนได้ทันทีเลยตามกระแส SDG เนาะ Sustainable Development Goal นะซึ่งเขากำลังโจมตีเรื่องของ Fast Fashion กันเยอะนะที่แบบซื้อมาแล้วก็ใช้ต้องเปลี่ยนบ่อยๆไม่คุ้มเขาพยายามที่จะใช้ของทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดเนี่ยซึ่งการผลิตแต่ละครั้งต้องใช้ฝ้ายซึ่งฝ้ายแต่การทำชุดแต่ละครั้งเนี่ยก็คือใช้น้ำปริมาณมหาศาลซึ่งน้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากกับมนุษยชาตินะดังนั้นถ้าสามารถมีชุดซึ่งสามารถอยู่ได้ตลอดก็คงจะเป็นที่ยอดเยี่ยมมาก Adobe ก็เลยผลิตชุดตรงนี้ขึ้นมาฮะซึ่งก็น่าจะถูกใจนะของสาวๆนักตามแฟชั่นทั้งหลายนะก็ใครที่สนใจผมคิดว่าก็ประมาณสักอีกสักปี2ปีก็น่าจะมีออกมาเพราะตอนนี้อย่างรองเท้าก็มีออกมาแล้วนะที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะตอนนี้ชุดก็มีแล้วนะไปดูแฟชั่นโชว์ก็จะมีแสดงฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ออกมาเป็นในเชิงของเชิงพาณิชย์แต่คิดเชื่อว่าคงอีกไม่นานนะครับผมต่อไปก็ ตู้เสื้อผ้าคงไม่มีแต่ก่อนเรื่องของดีไซน์จะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ใช่ไหมตอนหลังมาเป็นอะไรฮะเรื่อง Mix and Match Designer ต่อไปเป็น Wardrobe Designer ว่าไม่ได้แค่ Mix and Match ละไปดูตู้เสื้อผ้าแล้วก็ดีไซน์จากตู้เสื้อผ้าเลยถัดจากนี้ฮะหลังจาก Adobe ทำสำเร็จหรือแม้กระทั่งแบรนด์ใหญ่ๆทำสำเร็จเนี่ยอาจจะไม่มี Wardrobe แล้วเพราะแต่ละบ้านเนี่ยมีแค่ชุดเดียวก็พอครับผม